สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกท่านให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ติดตามนะคะ อาจารย์อขอ กำลังใจนะคะ ช่วยกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ จากไพ่นางฟ้า Romance Angel นะคะ ไพ่บอก Soulmate อืม คุณคือคู่แท้เขานะ คุณคือ Soulmate เขาแล้วอ่ะ You deserve love นะคะ เขาบอกว่าคุณน่ารักมาก เขาจะแผงสอนรัก <laughs> แผงสอนรักจริงๆนะคะ ปักที่หัวใจคุณนั่นแหละอ่า To love คุณคือรักแท้อ่าคุณคือรักแท้รักที่แบบ เขาเรียกว่าจริงจังนะคะ จริงจังจริงๆอ่าคุณคือคู่แท้รักแท้ของเขานะคะ คุณน่ารักมากนะคะ เขาจะบอกรักคุณ จะแผงสอนความรักไปปักหัวใจคุณอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เรามาดูคนมีคู่นะคะไพ่ออกมาสวยงามมากนะ เห็นภาพแล้วก็มีความสุขใจนะ โอเคค่ะ ขอให้พลังงานไพ่นี้เกิดขึ้นกับทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนะ ความรักคุณจงเป็น soulmate จงเป็น true love ของกันและกันนะคะ คนมีคู่ค่ะ ขอฝั่งชาวราศีมังกรลัคนามังกร คนมีคู่ค่ะ ไพ่บอกว่ายังไง เด็กถือดาบ Page of Swords หกเหรียญ หกดาบ หมายเลขหกส่วนมากจะไปสัมพันธ์กับสิ่งเก่าๆนะคะ สิ่งเก่าๆที่ยุติกันไปที่จบกันไปหรือที่เพิกเฉยนิ่งๆเฉื่อยชาต่อกัน นะคะ ก็จะมีพลังงานของความ active ขึ้นมาที่ไพ่พลังงานธาตุลม เด็กถือดาบเพจทุกใบจะหมายถึงข้อมูลข่าวสารการ contact ติดต่อนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ข่าวดีแหละ ถ้าเขาอยู่ไกลคุณไม่ว่าจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็แล้วแต่เขาจะติดต่อกลับมา เขาจะเป็นฝ่าย contact กลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นนะคะสำหรับชาวมังกร โอเค เราขยายความต่อ ขอดูตัวคุณอีกครั้งนะคะ คุณเป็นยังไงอยู่ เมื่อกี้เหมือนไพ่จะอ่านเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนาะ ตัวคุณเนี่ยยังมั่นคงกับเขาอยู่เสมอนะคะ เพจเพนโค กับสี่เหรียญนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ความรักของพวกคุณต้องมืด ต้องมัวหมอง ต้องแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าพลังงานของความเศร้าเข้ามาครอบงำชีวิตรักคุณก็ได้ แต่แล้วด้วยความ เขาเรียกจริงจังจริงใจกับความรักนะคะไพ่ราชินีไม้ราชินีดาบชาวมังกร ย่อมยังปักใจอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนรอเขาอยู่ตรงนี้นี่คือตัวคุณรอเขานะคะและก็มั่นใจด้วยว่าเขาคนนั้น ยังรักคุณและกลับมาหาคุณด้วยไพ่พลังงาน ผู้หญิงใส่ชุดสีทองเหลืองอลามเนี่ยเห็นไหมคะคุณยังสวยสดงดงามหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ยังดูดีและเพอร์เฟกต์คุณย่อมมั่นใจว่าคนคนนี้ย่อมกลับมาหาคุณด้วยบุคลิกภาพก็ได้ด้วยความดีของคุณด้วยความสามารถของคุณค่ะราชินีดาบราชินีไม้นะโอเคเรามาดูเขาบ้างนะคะ ฝั่งคนรักของชาวมังกร พลังงานจะเปิดเรื่องราวของคนนั้นตอนนี้เขาเป็นยังไงอยู่นะ คนรักของชาวมังกรค่ะ แปดเหรียญน่าจะทุ่มเทกับงานอย่างหนักเลยสองไม้กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ อ่าแปดถ้วยเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะอาจารย์มองนะไพ่พระสังฆราชหรือ อ่าคนรักท่านกำลังไปสอบอะไรสักอย่างไหมสอบ รับราชการหรือสอบตำแหน่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนักกฎหมายอ่าผู้พิพากษาไหมอะไรประมาณนี้หรือตำแหน่งอื่นก็ได้นะคะคือเขากำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องงานเรื่องการงานการเรียนการธุรกิจก็ได้ที่จะทำให้มันเติบโตขึ้นนะคะเหมือนเขาไปโฟกัสเรื่องของงานอยู่ แล้วเขาคิดยังไง กับชาวมังกรเขาคิดถึงรู้สึกอย่างไร จะมี action อะไรกลับมาไหมนะคะนอกจากว่าสถานการณ์เขาเป็นอย่างนี้ อ่ะแล้วใจเขาล่ะ เขา คิดถึงชาวมังกรตลอดเห็นไหมคะ อืมดวงตา แปลว่าเขายังส่องคุณอยู่นะเขายังดูความเคลื่อนไหวของคุณและไพ่ถ้วยคือความรักนะคะถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งๆเงียบๆนะคะอาจจะตามโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะ Lover เขาก็ยังรักและคิดถึงอยากเจอคุณมากๆอยู่แต่อาจ อาจจะแปลว่า พูดลึกเกินไปหรือเปล่า ถ้าเจอคุณแล้วเขาเสียสมาธิในการทำอะไรบางอย่างไหมคะ เออ ประมาณนั้นเลยนะ อาจารย์ว่าคุณยังมีเสน่ห์แรงเสมอ เพราะฉะนั้น เขาอยากเป็นตัวของตัวเองสักพักก็เลยห่างคุณสักพัก เพื่อที่จะไปโฟกัสในสิ่งที่จะทำ เพราะถ้าอยู่ใกล้คุณเมื่อไหร่ เขาก็อดที่จะแบบเข้าหาคุณไม่ได้อะไรประมาณนั้น อาจารย์พูดเว่อร์ๆตามไพ่นะ อ่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ โอเค ดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มหรืออนาคตที่จะเกิดขึ้นสรุปความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ไพ่ราชาไม้ไพ่หนึ่งเหรียญความสำเร็จการเติบโต การเริ่มต้นในสิ่งที่ดี พลังงานห้าดาบความ เขาเรียกว่าการเอาชนะนะ เอาชนะกับปัญหาทุกอย่างได้ The Hermit เป็นไพ่ที่เหมือนกับเขาเรียกว่าเป็น รู้รู้แจ้งเห็นจริง คงจะไม่ได้แปลไปถึงขนาดนั้น คือแปลว่าเข้าถึง บางสิ่งบางอย่างที่ทำอยู่นะคะ ถ้าเป็น เรื่องงานนะคะ คนคนนี้ของคุณก็ได้ไปบรรลุถึง เป้าหมายในสิ่งที่เขาต้องการ เขาทำได้ อย่างถ้าเขาไปสอบไปอะไรที่อาจารย์พูดเขาก็น่าจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาถึงเป้าหมายแล้วนะ ไพ่อนาคตบอกว่าเขาจะกลับมา ถือตะเกียง อืม ส่องนำทาง มันแปลว่าแสงสว่างที่จะมาทำให้ความรักของคุณกับเขาอ่ะ โชติช่วง ชัชวาลก็ได้ หันหน้าเข้าหากันแล้วอ่ะนะคะ มาเติมเต็มความรักให้กันกลับมาแล้วนะคะอ่าแต่ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าออกไปนะคะ แต่อย่างนี้หันหน้าเข้ามาเจอกัน พูดคุยกันมาเริ่มต้นมาให้ความสำคัญกับคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ โอเคเราไปต่อกับ คนโสดค่ะ คนโสดชาวมังกรนะคะ ไพ่ราชินีถ้วย สี่ไม้เท้า ดีวิล เด็กถือดาบ เก้าดาบ ถ้ามองจากพลังงานไพ่ก็น่าจะแปลว่า ตอนนี้นะคะ ราชินีถ้วย กับสี่ไม้เท้าเนี่ยชาวมังกรคนโสดต้องการมีใครสักคน เข้ามาในชีวิตและจริงจังไปถึงขั้นเป็นคู่ชีวิตแล้วล่ะ จะแต่งไม่แต่งก็ขอให้ได้อยู่เป็นคู่อะไรประมาณนี้ คุณต้องการ ให้ คนรักเก่าของคุณก็ได้ที่จบกันไปแล้วได้เข้าใจว่าคุณมีค่ามีคนสนใจ มี สามารถมีความรักใหม่ๆได้ไม่เห็นจะต้องไปแคร์ไม่เห็นจะต้องไปจมปักกับอดีต ไปโหยหาอะไรที่ไม่ได้มีความสำคัญแล้วอะไรประมาณนี้ที่เขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณคุณก็จะไม่ให้ความสำคัญกับเขาเหมือนกันนะคะเป็นพลังงานของการเอาชนะนะคะไพ่ดีวิลเนี่ยเพราะมีไพ่เด็กถือดาบไงคะเพราะฉะนั้นมันแปลว่าแรงผลักดันสูงมาก ที่คุณต้องการพิสูจน์ตัวคุณเองว่าคุณมีค่าและมีคนเข้าหาได้นี่คือพลังงานอ่านใจของชาวมังกรออกมาแบบนี้อยู่นะคะ โอเคแล้วปักนี้มีใครเข้าหาคุณและเป็นความรักเกิดขึ้นได้จริงๆไหมนะคะ คนโสดนะคะคุณจะเจอใครเข้ามาและเป็นความรักในปักนี้ได้ไหมนะคะ แน่นอนสองเหรียญมีคนเข้ามาคุยนะคะอ่า สี่ถ้วยก็เหมือนเขาก็จ้องมองคุณอยู่นะก็อยากเข้ามาสนทนาเรียนรู้นะคะ The Magician อ่าแต่เหมือนเขาก็ไม่ค่อยจะกล้าเท่าไหร่หรือเปล่านะอืมเอ่อบุคลิกที่ค่อนข้างแบบ แข็งของคุณเหมือนกันนะไพ่ Strength การวางตัวที่ค่อนข้างสง่างามหรือก็บุคลิกที่แบบ ค่อนข้างคนเข้าถึงยากนะมีคนเข้ามาอยากพูดอยากคุยแต่เหมือนเขาไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่ไหมคะเออแล้วยังไงล่ะทีนี้เขาจะกล้าเข้าไปคุยกับคุณไหมเหมือน แบบนี้ชาวมังกรอาจจะต้องลดบทบาทของความแบบ ดูแล้วแข็งๆนิดหนึ่งนะคะไพ่ขึ้นแบบนั้นนะไม่รู้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะแต่ไพ่อ่านออกมาได้ประมาณนั้นมีคนสนใจแต่ยังไม่ค่อยกล้าเข้าหาคุณสักเท่าไหร่ แล้วจะมีใครอีกนอกจากคนคนนี้ที่สนใจแล้วไม่กล้าล่ะมีคนอื่นอีกไหมนะคะอาจารย์จะขยายความเพิ่มนะหกเหรียญ หนึ่งดาบ หนึ่งไม้ หกไม้เท้า เก้าไม้อ่าโอเคอาจารย์มองมีคนกล้าแล้วล่ะค่ะนะไอคนไม่กล้าก็ปล่อยไปเถอะเนาะ เอ่ออาจารย์มองไพ่พลังงานหนึ่งดาบนี่แหละคือความเข้มแข็งหนึ่งไม้ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นไพ่หกเหรียญเนี่ยจะมีคนที่จะกล้าเข้าไปสนทนา กล้าไปตีสนิทกล้าไปแสดงความรู้สึกของหัวใจของเขากับคุณว่าเขาอะแคร์คุณต้องการเรียนรู้กับคุณอะไรประมาณรู้สึกดีๆกับคุณเห็นอกเห็นใจคุณก็ได้ไม่ว่าบางคนอาจจะ รู้ในเรื่องราวของคุณพอสมควรนะ นะคะเพราะว่าเป็นดวงภาพรวมอาจารย์อ่านว่า บางคนนี่อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนอย่างนี้เข้ามาก็ได้นะที่จะเข้าหาคุณหรือเป็นคนที่รู้จักกันในเรื่องงานมานานอาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันแต่ตอนนั้นไม่ได้กล้าเพราะคุณ อาจจะมีคนรักอยู่ มีคนคุยอยู่อะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณไม่มีใคร คนคนนั้นแหละค่ะ ที่จะเข้าหาคุณนะนะ คนนี้จะกล้านะ เหมือนคนรู้จักกันมาก่อน แต่ไม่ได้แปลว่าเป็นคนรักกันมาก่อนนะ เนี่ย คนโสดก็จะเจอประมาณนี้ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นชาวธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ก็ได้ทั้งนั้นที่จะเข้าหาคุณ และไม่ใช่เป็นคนใหม่ที่คุณไม่คุ้นเคยเลย แต่ต้องเป็นคนที่เคยคุย เคยรู้จักมาบ้างพอสมควรนะคะไพ่จะออกประมาณนี้ โอเค ก็ขอให้ชาวมังกรและท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ